สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถไฟที่ถือว่าเป็นตำนานและยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการขนส่งทางรางทั่วโลก นั่นก็คือรถไฟ 100 ซีรีส์ที่ถูกนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ในประเทศไทยปี 2026 ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการฟื้นคืนชีพของรถไฟความเร็วสูงที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว หากย้อนกลับไปในอดีตรถไฟ 100 ซีรีส์คือหนึ่งในขบวนชินคันเซ็นรุ่นบุกเบิกของญี่ปุ่นที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 1985 จนกระทั่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในเวลานั้น และในวันนี้ประเทศไทยได้นำแนวคิดและดีไซน์แบบดั้งเดิมมาปรับใช้ร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อสร้างระบบขนส่งที่ทั้งรวดเร็ว สะดวกปลอดภัยและยังคงรักษาเสน่ห์คลาสสิกของรถไฟ 100 ซีรีส์เอาไว้อย่างครบถ้วน สำหรับโครงการนี้รถไฟ 100 Series Thailand Train 2026 ได้รับการพัฒนาภายใต้แนวคิด เชื่อมต่ออนาคตด้วยความทรงจำ หมายความว่ามันไม่ใช่แค่รถไฟสำหรับการเดินทางเท่านั้น แต่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างความทันสมัยกับความทรงจำที่มีคุณค่าทางจิตใจ จุดเด่นคือการนำดีไซน์หัวจรวดแบบดั้งเดิมของรุ่น 100 ซีรีส์กลับมาใช้แต่เสริมด้วยวัสดุที่เบาและแข็งแรงกว่าเดิม เช่นอลูมิเนียมอลลอยเกรดพิเศษและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถไฟสามารถวิ่งได้เร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยยังคงมีเสถียรภาพสูง เมื่อพูดถึงการออกแบบภายในต้องบอกว่ามีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้ผู้โดยสารชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติสัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น ปรับเอนได้ตามสรีระมีจอส่วนตัวพร้อมระบบบันเทิงหลากหลาย รองรับทั้งภาษาไทยอังกฤษและภาษาจีนพื้นที่วางขาก็กว้างขวางเหมาะสำหรับการเดินทางไกลโดยไม่รู้สึกอึดอัด นอกจากนี้ยังมีโซนพิเศษอย่างตู้คาเฟ่และตู้เงียบสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว รวมไปถึงการติดตั้ง Wi-Fi ความเร็วสูงครอบคลุมทั้งขบวน สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบความปลอดภัย รถไฟ 100 Series Thailand 2026 ใช้ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าและเบรกฉุกเฉินรุ่นล่าสุด ทำให้สามารถหยุดได้อย่างนุ่มนวลแม้ในความเร็วสูง รวมถึงมีระบบควบคุมอัตโนมัติที่ใช้ AI เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์เส้นทางและตรวจสอบความปลอดภัยตลอดเวลา กล้องวงจรปิดก็ครอบคลุมทั้งภายในและภายนอกขบวน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสาร ในแง่ของสิ่งแวดล้อมรถไฟรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากเพราะใช้พลังงานไฟฟ้าจากระบบโครงข่ายที่เน้นพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์หรือพลังงานลมที่ผสมผสานเข้ามาในโครงข่ายของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยทำให้รถไฟรุ่นนี้ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง 40% เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงรุ่นก่อนๆสำหรับเส้นทางที่รถไฟ 100 Series Thailand 2026 จะให้บริการหลักๆ คือเส้นทางเชื่อมต่อเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่กรุงเทพมหานครขอนแก่นและกรุงเทพมหานครหัวหินเส้นทางเหล่านี้เป็นเส้นทางท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ การมีรถไฟความเร็วสูงเข้ามาเสริมทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นประหยัดเวลาและช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งด้านการท่องเที่ยวและการขนส่งสินค้าไปพร้อมๆกัน ลองจินตนาการดูนะครับจากกรุงเทพมหานครไปเชียงใหม่เดิมทีใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ราวๆ 8-9 ชั่วโมง แต่เมื่อมีรถไฟ 100 Series Thailand 2026 จะใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่การเดินทางที่เร็วขึ้น แต่ยังเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้คนที่สามารถเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ได้สะดวกขึ้นมาก อีกจุดเด่นที่ผมอยากพูดถึงคือการออกแบบที่ใส่ใจในวัฒนธรรมไทย รถไฟรุ่นนี้ตกแต่งด้วยโทนสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติไทย เช่นสีเขียวของป่าไม้ สีทองของศิลปะไทย และสีฟ้าที่สื่อถึงท้องฟ้าและแม่น้ำภายในประเทศ รวมถึงการใช้ลวดลายไทยประยุกต์เล็กๆ บนผนังและเบาะนั่งเพื่อให้ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสัมผัสถึงเอกลักษณ์ไทยทุกครั้งที่โดยสาร ในแง่ของตั๋วโดยสารมีการแบ่งออกเป็น 3 ระดับได้แก่ชั้นมาตรฐานชั้นพรีเมียมและชั้น Executive โดยทุกชั้นจะได้มาตรฐานความปลอดภัยเท่ากัน แตกต่างกันเพียงความสะดวกสบายและสิทธิพิเศษ เช่นในชั้น Executive จะมีห้องพักผ่อนส่วนตัวพร้อมบริการอาหารและเครื่องดื่มระดับพรีเมียม ซึ่งเหมาะสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการเดินทางพร้อมทำงานไปด้วย นอกจากนี้โครงการรถไฟ 100 Series Thailand 2026 ยังถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาระบบขนส่งของไทย เพราะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่การเดินทาง แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงภูมิภาค และเปิดประตูสู่การเชื่อมต่อกับระบบรางความเร็วสูงของประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นลาวเวียดนาม หรือแม้แต่จีนตอนใต้ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางขององค์การคมนาคมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมองในมุมของผู้โดยสารทั่วไป รถไฟรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่ยังเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้การเดินทางกลายเป็นความสุข เราไม่จำเป็นต้องนั่งรถนานๆให้เหนื่อยอีกต่อไป ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจรที่ติดขัด แต่สามารถขึ้นรถไฟที่ทั้งรวดเร็ว สะดวกสบาย และยังได้เพลิดเพลินกับวิวสองข้างทางไปด้วย และสิ่งที่ทำให้โครงการนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือ การที่รัฐบาลไทยร่วมมือกับบริษัทเอกชนและพันธมิตรจากญี่ปุ่นในการพัฒนา ซึ่งหมายความว่าเราไม่ได้เพียงแต่ซื้อต้นแบบมาใช้ แต่ยังมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกอบรมบุคลากร และการสร้างงานให้กับคนไทยอีกจำนวนมาก เรียกได้ว่าประโยชน์ไม่ได้หยุดแค่ผู้โดยสาร แต่ยังขยายไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของรถไฟ 100 Series Thailand Train 2026 ที่กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย และเป็นสัญลักษณ์แห่งการก้าวเข้าสู่อนาคตขององค์การคมนาคมที่ยั่งยืน สำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเดินทาง ผมบอกเลยว่ารถไฟรุ่นนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาด มันไม่ใช่เพียงการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่คือการได้สัมผัสเรื่องราวความทรงจำและความภาคภูมิใจที่ถูกถ่ายทอดผ่านรางรถไฟเส้นนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับโลกของรถยนต์รถไฟ และยานพาหนะจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ